บ้านสวนสำราญใจ
สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้พี่เอได้พันบัว มาจากน้องออยนะครับไปเอาจากที่บ่อของน้องออยเมื่อเช้านี้นะครับนี่เลยฮะ เดี๋ยวจะแปะรูปให้ดูว่าพันบัวแต่ละอันเนี่ยมันสวยขนาดไหนนะครับ นี่นะครับโอ้โหได้มาหลายเง่าเลยทีเดียวนะครับเยอะแยะมากมายเลยนะครับเดี๋ยวพี่เอเย้เดี๋ยวพี่เอจะเอาลงมาในคูนี้เนาะส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็จะเอาไปลงที่บ่อใหญ่ข้างหลังอีกส่วนหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าตอนเราเอาบัวไปฝังอยู่ในในเลนในโคลนเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับโอเคตามไปดูนู่นมองกล้อง พร้อมนะ
อะไรในโฟนแล้วอยู่ให้พ่อด้วย
ลงแล้วนะ
อาจารย์
<laughs> มิดหัวป่ะพาย
ไม่มี
โอ้โหน้ำมิดหัวเลยแต่เป็นหัวเข่าลุงเอนะคะมา เอาลองดูสักอันซิอันไหนดี
อันนี้
เอาไหนดี
อันนี้
อันนี้เลยเหรอใหญ่เลยนะ
เอาเลยเอาเลย
อ๋อนี่ครับ เป็นเง่าบัว เนาะ ตรงนี้จริงๆมีดอกติดอยู่ดอกหนึ่งแล้วนะครับเดี๋ยวลองลองดูเนาะกล้องมองเห็นไหมครับ นี่ สีม่วง
ขอดูหน่อยขอดูหน่อย
กล้องเข้ามาใกล้ๆอ่าเป็นสีม่วงนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้างอกงามขึ้นมาก็จะเป็นสีม่วงแน่นอนนะครับ
ได้ขอดูหน่อยขอดูหน่อย
เมื่อเช้าเรา คุยกับเจ้าของบ่อมาแล้วว่าปลูกนะครับให้ก้านและก็ใบเนี่ยสามารถพ้นน้ำออกมาได้เพื่อรับแสงแดดนะโอเค ปาดเข้าไปนะฮะ เฮ้ยได้นี่นะ ดินนุ่มมากๆเฮ้ย <laughs> อย่าเพิ่งเอาลงมา ได้อยู่ได้อยู่ใช้ได้เลยนะครับเพราะว่าดินเนี่ย เป็นดินเลน นี่เลย พายเดี๋ยวลุงจะให้ดูอะไรอย่างหนึ่ง นี่ ได้ตุ้มเป๊ะเลย
อะไรอะ
ขี้โคลนลูกขี้โคลน
แหว
<laughs> พอแล้วพอแล้วพอแล้วไม่ต้องลงมาอันนู้นเดี๋ยวลุงจะไปลง
นี่แหละ
เดี๋ยวลุงจะไปลงบ่อใหญ่ อ่ะ โอเค
อู้ว้าว
อ่ะอีกสักอันหนึ่งอีกสักอันหนึ่ง อันไหนดีลูก
โยน
เบาๆเบาๆเดี๋ยวมันช้ำ
เอาอันนี้เลยเอาอันนี้เลย
เดี๋ยวมันช้ำลูกอึ๊บค่อยๆค่อยๆหน่อยค่อยๆน้องหน่อยอย่าโยนเดี๋ยวน้องช้ำหมด อ่า
ไม่ใช่ baby นะ baby แองเจลซาลัส
หนูว่าระวังลื่นลงมาค่ะ
ไม่ใช่เยอะ
อันนี้เป็นเง่าที่สองแล้วนะครับที่เราจะเอาลงไปใน ในคลองอันนี้เนาะแต่ว่าเท่าที่ดูนะครับไม่มีดอกติดมาก็เลยไม่แน่ใจว่าอันนี้จะเป็นดอกสีอะไรนะครับไม่เป็นไรปักลงไปเลยเพราะว่าดินเนี่ยเป็นขี้โคลนเป็นเลนนุ่มมากๆกดลงไปก็ลงเลยนะครับไม่ต้องขุดเนาะ โอเคนะครับเป็นดินเลนเนาะกดลงไปง่ายๆเลยพี่เอกดลงไปนิดเดียวก็จมลงไปในคลี่โคล ในคลี่ขี้โคลนแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นอ่ะให้ใบโผล่นิดหน่อยคลี่ลี่ลี่โคลนโลนไอ้ระวัง ระวังเด็กหล่นลงไปในน้ำนะครับ อ่ะ ให้ใบโผล่มานิดหน่อยนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ได้แดดเข้าไปก็น่าจะค่อยๆฟื้นตัวนะครับสองแล้วนะครับ น่าจะอีกสักกอหนึ่ง ที่สามแล้วนะครับอันนี้เง่าใหญ่หน่อยเลยทีเดียวนะครับ มี มีรากติดมาเยอะเลยทีเดียวนะครับแล้วก็โอ้มี มีก้านติดมาหลายใบเลยทีเดียวนะครับอ่ะ ในคลองนี้เนาะสี่ต้นแล้วกันนะครับสี่จุดนะ อ่า ว้าย ตรงนี้ <laughs> เปียกหมดเลยตรงนี้โดยดินค่อนข้างแข็งนะครับไม่ได้เป็นเลนเหมือนกับตรงนู้นเนาะอาจจะต้องกดลงไปนิดนึงไม่งั้น เดี๋ยวสมมุติเราปล่อยน้ำเข้ามาเรื่อยๆนะครับน้ำมันอาจจะทำให้ รากบัวมันลอยขึ้นมาได้มันก็อาจจะลอยนะครับไม่จมอยู่ในดินเพราะนั้นต้องกดเยอะหน่อย โอ้โห ฉ่ำเลย โอเค เรียบร้อยนะครับในคลองไส้ไก่อันนี้นะครับลงไปสี่กอแล้วเนาะเดี๋ยวที่เหลืออีกสามเดี๋ยวจะไปลงในบ่อใหญ่กันโอเคตามไปดูพี่เอลงมาอยู่บ่อใหญ่แล้วนะครับ นะฮะตอนนี้อยู่ในบ่อใหญ่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราเหลือบัวอีกสามกอนะครับก็เลยจะเอามาลงในบ่อใหญ่บ้างนะครับเพราะว่าด้านนู้นเนี่ยเป็นบัวที่เราลงไว้ตั้งแต่แรกนะครับก็คือบัวสายนะครับแต่อันนี้เอ่อโอ้โหมีหลายชื่อมากเลยเมื่อเช้าจำไม่ได้นะครับอ่ะลงบ่อใหญ่สักหน่อยนะครับ แต่ดินตรงนี้ค่อนข้างแข็งนะครับ ดินแข็งเป๊กเลยนะครับเพราะฉะนั้น อาจจะต้อง เพราะว่า ก้านค่อนข้างสั้นนะครับ กล้องมาใกล้นิดนึง กล้องกลัวแดดไหมฮะ
ร้อน
นี่ฮะก้านค่อนข้างสั้นนิดนึงนะครับก็เลยไปลึกมากไม่ได้นะครับเพราะว่าเมื่อเช้าเนี่ยเราคุยกับเจ้าของบ่อมาแล้วนะ เจ้าของบ่อบอกว่าจะต้อง เอ่อกดลงไปให้ก้านเนี่ย โผล่ขึ้นเหนือน้ำได้นะครับเพื่อให้เขาได้ฟื้นตัวแล้วก็รับแสงแดดนะครับ อันนี้น่าจะโอแล้วนะ อ่ะ เสร็จไปแล้วหนึ่งนะครับไปต่อนะครับ อ่ะอีกเง่าหนึ่งนะครับอันนี้เง่าใหญ่เลยทีเดียวนะครับ คิดดูว่าตรงเง่านี้นะฮะ เห็นเลยว่ามันจะมีก้านอยู่หลายก้านมากๆนะครับแสดงว่าถ้าเขาฟื้นตัวนะครับอันนี้น่าจะงอกงามได้ดีเลยทีเดียวนะครับ เอาตรงไหนดีครับมาตรงนี้ละกันเวลาเรานั่งอยู่ที่ศาลานะครับ เดี๋ยวเวลาเรานั่งอยู่ที่ศาลาถ้าบัวงอกมาก็จะได้สวยงามนะครับชมวิวง่ายๆอยู่ตรงนี้ เอิบ โอ้ตรงนี้ง่ายนะครับดินค่อนข้างนิ่ม นะครับ หวังว่าพี่เอจะไม่เจอ <laughs> เพื่อนร่วมโลกนะ <laughs> เป็นสัตว์เลื้อยคลานอะไรที่อยู่ในบ่อนะครับหวังว่าจะไม่เจอนะฮะ <laughs> มีแอบเสียวๆอยู่นิดนึงนะครับ เออตรงนี้ดินนิ่มมากครับ สวยงาม น่าจะไม่ร้อนโอเค นี่ก็ถือว่า โผล่มาจาก น้ำนิดหน่อยนะครับเดี๋ยว วันสองวันก็น่าจะฟื้นตัวนะครับครับก็สุดท้ายแล้วนะครับ อ่า ก็สุดท้ายแล้วตอนนี้อยู่ในกระถางด้วยนะครับ อ่ะ ทุกคนน่าจะสังเกตเห็นนะครับว่าอันนี้นะครับดอกจะเป็นสีม่วงเลยนะครับดอกเป็นสีม่วงเนาะ เดี๋ยวถ้าฟื้นตัวออกมาน่าจะสวยงามเลยทีเดียวนะครับ อันนี้อยู่ในกระถางพี่เอต้องแซะมันออกมาก่อนนะ
แล้วทำไมบางอันอยู่ในกระถางบางอันไม่อยู่ในกระถาง
เข้าใจว่า เจ้าของบ่อน่าจะดูแลอันนี้เป็นพิเศษนะครับ <laughs> เพราะนี้อยู่ในกระถางอย่างดีเลยนะครับ เอาละฮะไป
อร่อยไหม
ได้อยู่เหมือนกัน โอ้ตรงนี้ดินค่อนข้างนิ่มนะครับ แต่ว่าต้นนี้ ก้านสั้นมากๆนะครับก็เลยปักลงไปต้องต้องแบบ ริมตลิ่งมากๆนะครับตรง ตรงนี้ตอนที่เราขุดนะครับเราขุดเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะอ๋อตะพักนะครับเป็นตะพักไว้อยู่แล้วเป็นขั้นขั้นเป็น slope ลงไปนะครับจึงจึงจึงเป็นขั้นบันไดอะครับเพราะนั้นตรงนี้จะเป็นขั้นที่ที่เอ่อ ดินจะตื้นนะครับค่อนข้างตื้นยืนได้นะครับไม่ไม่ลึก นะครับ โอเคฮะ เสร็จแล้วครับเพราะฉะนั้น เสร็จแล้วก็ บาย นี่ยืนไม่ถึงนะ ลืมถอดรองเท้าด้วย กล้องรออยู่ตรงนั้นอยู่ไปไหนอยู่เพิ่งไปไหน
เกือบแย่เกือบแย่
ลืม ลืมอะไรไปอย่างนึงลืมถอดรองเท้า ลืมถอดรองเท้า แต่ตรงนู้นเย็นเจี๊ยบเลย มารอดูความเจริญงอกงามของบัวในบ่อแล้วก็ในคลองไส้ไก่ของพี่เอว่า จะ เหนื่อยว่าจะเจริญงอกงามได้ดีแค่ไหนนะครับแล้วเจอกันในคลิปถัดไปครับบาย ไหนก็ตัวเปียกแล้วนะฮะก็อย่าให้เสียของนะครับลงน้ำกันดีกว่านะครับ เสื้อเสื้อก็ไม่ต้องจำเป็นละมั้งนะฮะ เอาแล้วนะ บอกก่อนเลยนะฮะไม่ได้ลงมาหลายเดือนมากๆแล้วนะครับ ลองดูนะครับไปนะบาย
เย็นไหมน้ำเย็นไหม
เย็น เพราะว่าน้ำลึกๆข้างล่างมันจะเย็นไง แล้วก็ยิ่งกลางๆบ่อเนี่ย เราขุดไว้ประมาณสัก หกเมตร มันก็จะลึกมาก ซึ่งพี่เอบอกว่าเข้าฝั่งดีกว่า ไม่ไหว โอ๊ยยังยืนไม่ได้